สวัสดีจ้า ทั้งฝนทั้งหิมะจ้า ฝนกำลังตกลงค่ะ ฝนตกลิ้นนำนะคะแม่น้อยจะออกไปเอายาแล้วก็จะไปซื้อข้าวพร้อมเนาะมื้อนี้มีเวลาอยู่บ้านนะคะ กลับมาจากเฮ็ดงานเว้นก็เลยสิไปซื้อกับข้าวต่อ เตรียมกระเป๋าไปซื้อข้าวแล้วมื้อนี้สิไปเอายาพร้อมค่ะ เอิ้นว่ายาอารมณ์ดีแล้วกันเนาะค่ะ เป็นยาที่รักษาตัวแม่น้อยเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับ อ่าโรคเครียดนะคะแม่น้อยเป็นโรคเครียดสะสมนะคะ ที่หลายๆคนรู้จัก อ่ายาขวดหนึ่งมันมีร้อยเม็ดเนาะ มันก็สิได้อยู่ที่ อ่าสามเดือนก็สิบมื้อหรือประมาณสามเดือนก็อาทิตย์หนึ่งแต่ว่าเนื่องด้วยว่า ที่จริงคุณหมอให้กินวันละหนึ่งเม็ดเนาะแต่ตอนเริ่มต้นของแม่น้อยนี่แม่น้อยจะกินแค่ครึ่งเม็ดก็ถือว่าโอเค control ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถือว่า เฮ็ดให้เราดีขึ้นน่ะเราสามารถเฮ็ดอิหยังได้เหมือนปกติอะค่ะบ่เศร้าสร้อยบ่อิหยังนะคะบ่เครียดบ่หยัง แต่ว่าเนื่องจากว่าที่นี่ เมื่อกินครึ่งเม็ดครึ่งเม็ดมาตลอด หลังๆมาแม่น้อยก็ไปเฮ็ดงานนะคะ ไปเฮ็ดงานแล้วก็ พอแม่พินมาป่วยอะค่ะแม่พินมาป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาล หลังๆมานี่แม่น้อยก็ต้องดูแลแม่พินนะคะ บ่ว่าสิเป็นอาการป่วยบ่ว่าสิ support ทางด้านความรู้สึกอิหยังหลายๆอย่าง มันก็เลยเฮ็ดให้แม่น้อยอาการแย่ลงนะคะ เมื่ออาการแม่น้อยแย่ลงจากยาครึ่งเม็ดที่เคยกิน มันก็เอาไม่อยู่ค่ะ ก็เลยต้องกินเป็นหนึ่งเม็ดนะคะ ต่อวัน แต่บางวันนี่แม่น้อยต้องกินเป็นถึง เม็ดครึ่งหรือสองเม็ดนะคะ กินทั้งเช้าทั้งแลง มันเฮ็ดให้สภาพจิตใจแม่น้อยแย่ แล้วก็ถดถอยไปนำนะคะ แต่ ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งบัดนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้เราเครียดเนาะพอเราเครียดเราก็กินยาหลายขึ้น พ่อใหญ่เลยบอกว่าไม่ไหวนะ ถ้าเธอเป็นแบบนี้ เพราะว่าเธอกินยาเกินขนาดแล้ว จากที่หมอให้เธอกินวันละเม็ด เธอต้องเฮ็ดอิหยังของเธอ เธอต้องชีวิตเธอเธอก็ต้องดูแล เธอสิมา ปล่อยจั่งซี้บ่ได้เดะมันเป็นปัญหา มันบ่แม่นปัญหาของเธอคนเดียว มันเป็นปัญหาของฉัน เป็นปัญหาที่เธอต้องดูแลลูกนำ ก็เลยบอกว่าฉันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ในเมื่อมันเป็นจั่งซี้เราก็บ่สามารถสิจั่งใดได้เนาะ แม่พินก็เป็นหมู่ เราสิมาเอาเห็นแก่ตัวมันก็บ่ได้ เพื่อนน่ะ เวลาเขาป่วยเขาก็ เราก็ต้องดูแล เวลาเราป่วยเขาก็ดูแลเราคือกัน มันยากที่จะอธิบายให้ฝรั่งเข้าใจในความรู้สึกของเราจริงอยู่ค่ะ แต่ว่าแม่น้อยก็ทิ้งแม่พินบ่ได้ เพราะแม่พินก็บ่มีไผ คนแรกที่แม่พินสิแล่นหาคือคือแม่น้อย เราสิบ่เบิ่งหมู่เบิ่งน้องก็บ่ได้ค่ะ ก็เลยต้อง เวลาที่จำเป็นจริงๆเราก็ต้องดูแลกันนะคะ มันมันจะเห็นแก่ตัวบ่ได้อะค่ะ ถึงจริงอยู่ว่าเราต้องเห็นแก่ตัวเราว่าเราก็ป่วยคือกันแต่ แม่น้อยมัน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 หนีบ่ได้อะค่ะ เพราะว่าความห่วงใยมันก็มีนะคะ ก็เลยให้แม่น้อยกินยาหลายขึ้นมื้อนี้ก็เลยต้องไปเอายาเพิ่มแล้วก็พ่อพ่อใหญ่ว่าถ้ามันแย่มากๆถ้าเธอต้องมากินยาเช้าเย็นอย่างนี้นะ ฉันต้องโทรไปหาหมอเพื่อให้เธอเปลี่ยนยาหรือบ่ซั้นก็ต้องปรึกษาหมอตัวเธอเองก็ต้องได้รับการรักษาที่ถูกถูกต้องพ่อใหญ่เลาก็จ่มอยู่ ว่าแม่น้อยกินยาถูกต้องแล้วแล้วก็ อีหยังเจ้าของก็ดีขึ้นแต่พอเราฟังอีหยังขึ้นมาแล้วพี่น้องเข้าใจบ่พอเห็นหรือเราฟังอีหยังขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราออกจากสมองเราบ่ได้ค่ะ เฮ็ดงานก็คิดนะคะมันมันเฮ็ดให้ชีวิตระบบชีวิตเรารวนนำคือกันแต่เฮ็ดจั่งใดล่ะหมู่ก็แย่ จะให้แม่น้อยไปว่างแม่พินบ่เบิ่งก็บ่ได้แต่ว่าตอนนี้แม่พินเลาดีขึ้นแล้วค่ะ และได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกแล้ว เมื่อแม่พินดีขึ้นแล้วแม่น้อยก็สิต้องเริ่มดูแลตัวเองนะคะ เพื่อจะบ่ให้ตัวเองแย่กว่านี้หรือว่าให้มันดิ่งลงกว่านี้นะคะโดยการ มาเอายาแล้วก็ พยายามห่างก่อนนะคะ ห่างกันบ้างเพราะว่ามันเป็นโรคที่ ไผก็หนีบ่ได้อะค่ะแต่ว่าถ้าเราบ่ไหวเราก็บ่สามารถสิแบกรับต่อเพราะว่าตัวเราเองเราก็มีครอบครัวนะคะเรามีลูกมีเต้าเรามีผัวที่ต้องเราต้องดูแลเขาเขาห่วงใยเราแล้วเราบ่ห่วงใยตัวเรามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เมื่อแม่พินเลาดีขึ้นแล้วแม่น้อยก็ต้อง ห่างๆแล้วก็ถอยมาดูแลรักษาเจ้าของ เพราะว่าช่วงมองหันมันก็แย่อีหลีล่ะค่ะสำหรับแม่พิน บ่สามารถสิรู้อิหยังสักอย่างเลยค่ะเบลอไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้แม่น้อยก็ดีใจแล้วค่ะว่าแม่พินดีจนหมอเขาให้ออกมาใช้ชีวิตปกติได้แล้ว นี่แหละค่ะการเป็นจั่งซี้คนที่อยู่ใกล้นะคะต้องเข้าใจนะคะโรคอันนี้ แล้วโรคอันนี้นะหลังจากซึมเศร้าแล้วนี่มันจะทะลุไปอีกโรคนึงนะคะถ้ามันเป็นถึงที่สุดแล้วมันจะกลายเป็นอีกโรคนึงนะจ๊ะซึ่งแม่น้อยเอิ้นซื่นบ่ถือแม่น้อยลืมนะคะเดี๋ยวแม่น้อยเข้าไปเอายาก่อนนะคะถึงโรงพยาบาลแล้ว ได้มาแล้วค่ะเป็นการเอามาครั้งที่สองนะคะจนกล่องสีน้ำเงินนั่นเป็นยาแก้ปวดค่ะ นี่คือยาที่แม่น้อยที่ต้องกินนะคะกินทุกวัน วันละหนึ่งเม็ดนะคะ แต่การเป็นโรคอันนี้นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับคนป่วยนำค่ะถ้าคน คนป่วยอยู่ในภาวะทิ้งโต ก็บ่มีไผซอยได้ค่ะแม้แต่หมอนะคะ แม้กระทั่งยาวิเศษก็ช่วยไม่ได้อย่างที่แม่น้อยเคยบอกมาหลายๆเทื่อนะคะ คนป่วยต้องเข้มแข็งต้องมีใจฮึดที่จะสู้ บ่แม่นว่าอิหยังสิเกิดกูก็ล้มลงไปนำมันเลยเนี่ยก็ถ้าเราบ่มีแรงต้านทาน เราปล่อยให้มันทิ้งโตไปตามมันก็จบอยู่แค่นั้นล่ะค่ะอยู่ที่ว่าสิไปช้าไปไวแค่นั้นนะคะ แม่น้อยก็หวังว่าแม่พินเพิ่นคงจะกินยาแล้วก็บ่บ่ขี้ตั๋ว เพราะสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือ ย้านเลาบ่กินยา ย้านเลาตั๋วเพราะว่าเลาเคยรับการรักษา แบบแม่ใหญ่น้อยมาก่อนแล้วเลาก็บ่ยอมกินยาเลาก็ทิ้งยาจนกระทั่งเลาเป็นหนัก ทุกครั้งที่เว้ากับเลาแม่น้อยสิห่วงเรื่องกินยาค่ะ บ่ให้มาบีบบังคับหรือมาบอกเฮาได้เด้ค่ะเฮาต้องเฮ็ดตามหน้าที่ของเฮานะคะ ถึงเวลาก็ต้องกินแม่น้อยนี่ถึงเวลาก็ต้องกินเลยนะคะ นอกจากว่าลืมค่ะลืมนี่ตื่นขึ้นมายามคืนก็ต้องกิน แต่ว่าเอฟเฟกต์ทางยามันก็ขึ้นอยู่ที่คนนะคะ เอฟเฟกต์ของการกินยาไปแล้วนะผลกระทบมันจะมีหรือบ่มีเนี่ยมันขึ้นอยู่นำคนนะจ๊ะเด้ออย่างของแม่น้อยนี่ก็คือ มันเฮ็ดให้เฮาขี้ลืมแหน่นิดนึงอยู่ค่ะหลงหน้าหลงหลัง บางเทื่อก็นึกอีหยังบ่ทันจังซี่นะใจเฮามันคนใจร้อนเนาะเฮานึกอีหยังบ่ได้จังซี่เฮาจะหงุดหงิดนะคะ ซึ่งแม่พินเพิ่นกินตอนนี้เท่าที่ฮู้นะคะ ตอนเช้าสามเม็ด ตอนกลางคืนสองเม็ด ยามเว็นแม่น้อยจำบ่ได้ค่ะ แต่ของแม่น้อยนี่กินเช้าเช้า กินยามแลงอย่างเดียวก็คือครึ่งเม็ด แต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งเม็ดเนาะ นอกจากมื้อใดที่แม่น้อยบ่ไหว มีรู้มีความรู้สึกว่ามันแย่จริงๆ เช้ามาก็จะกินอีกหนึ่งเม็ดหรือครึ่งเม็ด แล้วก็ยามมื้อแลงก็กินเวลาปกตินะคะ เอาละค่ะก็ฝากความฮักความห่วงใยไปหาพี่ๆน้องๆสุผู้สุคน เจ็บไข้ได้ป่วยรีบรักษา เมื่อหมอบอกก็ต้องเฮ็ดตามหมอว่าเนาะค่ะสิให้แต่คนรอบข้างคอยมาดูแลเฮาอย่างเดียวก็บ่ได้นะคะ คนป่วยทุกโรคอะค่ะ คนป่วยทุกโรคต้องสู้แม่น้อยยังยกตัวอย่างให้แม่พินฟังเลยมึงดูลูกกูสิสู้ขนาดไหน มันจะตายไม่รู้กี่รอบแล้วว่าซั่นดอกหนึ่งความฮักหนึ่งความปรารถนาดีเนาะพี่น้องด้วยรักจากใจใจรักนะจุ๊บๆ